หลังจากที่ได้ดูเกมอุ่นเครื่องบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดไปเมื่อวานนะครับ ซึ่งผลสกอร์ก็ออกมาอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเป็นเรอัลมาดริดที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ 2-0 ซึ่งแม้ว่าผลการแข่งขันนั้นอาจจะไม่ถูกใจบรรดาแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับมากกว่าผลการแข่งขันนั่นก็คือฟอร์มการเล่นของอังเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูตัวใหม่ของแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่า Super Thanks ก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดนั้นถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับในเกมการอุ่นเครื่องเมื่อวาน แต่ว่าไฮไลท์ของเกมนัดนี้ ซึ่งหลายๆคนอยากจะเห็นนั่นก็คือการประเดิมสนามนัดแรกนะครับของผู้รักษาประตูตัวใหม่อย่างอังเดร โอนาน่าที่เข้ามาทดแทนการจากไปของดาวิดเดเกอานะครับซึ่งแม้ว่าจะเสียไป 2 ประตูก็ตาม แต่เจ้าตัวนั้นก็โชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างน่าประทับใจนะครับด้วยการเล่นด้วยเท้าของอังเดร โอนาน่านั้น ถือว่าเป็นมิติใหม่และก็สิ่งแปลกใหม่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยภาพที่เราคุ้นชินตานั้นก็คือดาวิดเดเกอานะครับยืนติดเส้นตลอดเวลานะครับไม่ค่อยออกมาตัดบอลเท่าไหร่ และก็มักจะมีจังหวะหวาดเสียวนะครับเมื่อเวลากองหน้าของคู่ต่อสู้ หรือแผงเกมรุกของคู่ต่อสู้ พยายามบีบ pressing เข้ามานะครับซึ่งแน่นอนครับก็ต้องมีจังหวะที่แผงกองหลังคืนบอลมาให้ดาวิดเดกอานะครับด้วยความที่เขายืนติดเส้นก็ต้องรอเวลาให้ลูกบอลวิ่งเข้าหาตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่โดนกองหน้าฝั่งตรงข้ามวิ่งบีบเข้ามานะครับซึ่งหลายๆ ครั้งที่เราเห็นกันก็คือดาวิดเดกอามักจะสาดยาวไปข้างหน้านะครับและก็มักจะจบลงด้วยการที่คู่แข่งเก็บบอลไปได้แล้วก็กลับมาบุกใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อนะครับหรือว่าถ้าหากมันหนักไปยิ่งกว่านั้นก็อาจจะพลาดพลั้งถึงขั้นเสียประตูเลยทีเดียวนะครับซึ่งเราก็เคยเห็นกันมาแล้วนะครับแต่เกมกับเรอัลมาดริดเมื่อวานนะครับเราไม่เห็นภาพแบบนั้นเลยนะครับจากอังเดร โอนาน่าซึ่งอังเดร โอนาน่านั้นนะครับมักจะดันตัวเองขึ้นสูงออกมาเล่นในลายเดียวกับแผงกองหลังนะครับเพื่อรับบอลแล้วก็จ่ายบอลเสมือนกับว่าเป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับทำให้แมนยูไนเต็ดสามารถแก้การ pressing แดนบนของเรอัลมาดริดได้หลายต่อหลายครั้งนะครับแถมการจ่ายบอลของเขายังมีความแม่นยำมากซะด้วยครับโดยมีเปอร์เซ็นต์จ่ายบอลสำเร็จสูงถึง 95% เรียกได้ว่าตอบโจทย์แท็กติกของเอริกเทนฮากเป็นอย่างดี และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นและก็น่าประทับใจมากๆนั่นก็คือการที่อังเดร โอนาน่านะครับพยายามตะโกนสั่งนะครับเพื่อจัดระเบียบแนวรับนะครับโดยที่เขาพยายามจะสื่อสารกับเพื่อนๆทั้งๆที่นี่เป็นเพียงเกมแรกของเขาเท่านั้น แสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่ไม่หวาดหวั่นต่อแรงกดดันในการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใดนะครับส่วนเรื่องการเซฟประตูนั้นแม้ว่าเขาจะเสียไป 2 ประตูแต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่า 2 ลูกที่เสียไปนั้นก็จนปัญญาที่จะเซฟได้จริงๆนะครับลูกแรกโดนชิปข้ามตัวไปนะครับส่วนลูกที่ 2 นั้นเป็นการโดนจักรยานอากาศโล่งๆซึ่งก็ไม่น่าจะมีผู้รักษาประตูคนไหนน่าจะเซฟได้นะครับแต่นอกจาก 2 ลูกที่เสียไปนะครับระหว่างเกมเขาก็มีได้โชว์ฟอร์มโชว์การเซฟให้เราได้เห็นนะครับซึ่งก็ไม่เลวเลยทีเดียวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า การเข้ามาของอังเดร โอนาน่านั้น และวิธีการเล่นบิวอัพจากแดนหลังของแมนยูไนเต็ดที่ได้ผู้รักษาประตูที่ตรงสเปคแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Isoon ด้วยนะครับ สวัสดีครับ